เมื่อผมต้องพึ่งบารมีหลวงพี่ทองอีกครั้ง มาดูสิว่าหลวงพี่ทองจะแสดงอิทธิฤทธิ์พาเราเอาแชมป์มาครอบครองได้หรือไม่ ไปเบิ่งเอาพี่น้อง let's go เฮ้ยพี่ตัวเขาว่าในเมืองเราสวย ตู้ชุบตู้ชุบ
เพราะว่ามีคนมาฟาร์มท่านนี่แมนดี
ตู้ชุบตู้ชุบเมื่อกี้ อ๋อมันมันแลนมาจากฟังหลวงพี่เหรอหลวงพี่เจ้าคือว่าสกัดไว้
บ่แล้วเขาเห็นแต่มันห้อยมันมาฟาร์มมาเขาท่าน
แมน
คนบ่กล้าคนเขินน่ะสุด
ขันคือคนจังอันหลวงพี่ท้องนี่แล้วซาดเลยเนี่ยหยอกอย่างเดียวเนาะหลวงพี่
เห็นไหม
<laughs> พอใจ
<laughs> เออ
ชิปเลยบ่าวไก่ชิปชิป
พอแล้วผม
ขันคือหลวงพี่ท้องนี่แล้วซาดว่าหยอกอย่างเดียวว่ามักผู้ใดเลยมันหยอกอย่างเดียว
เอาชิปบ่าวไก่
หยอกคือจังไข่อยเนาะหยอกไปทุกที่พอเดียดเนาะ ขอบคุณครับว่าไงขึ้นมาระดับหนึงก็เรียกไอ้ก็ได้
เอาไปตัวไปตัวไปตัว
อยู่หลังรถดิบักค่านี่
เอามันเอามันเอามัน
แอน เออเดี๋ยวนี้เออ
Skill cooldown อยู่
เชี่ยเอ้ย
ดาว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 
สวยอุ้ย
ชุบชุบชุบบ่าวไก่
ช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่ ดีแล้วดีแล้วสวยถือว่าทีมงานหลวงพี่ท้องสุดยอดนะ
เล่นเราไปยี่รุ่น
Thanks.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องเอื้อนเจ้าโยมไก่ตัวแม่นต้องเอื้อนข่อยโยมไก่ตัวเนาะแงนแล้วไปเอื้อนน่ะ
อยู่ไหนล่ะดูแม็ก เนี่ย
หมองเก้า หมองเก้าหมองเก้า มันดันเข้าไปหลวงพี่ท้องมันอยู่บนตู้ชุบไปเอาเลยหลวงพี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Thanks.
มันดันเขามันดันเขา
Skill cooldown อยู่
ได้ไหมหลวงพี่
มันยิง บอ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 มันจะกงเฟื่องนี่เขาจะได้สุดท้าย
โอ้สองทาง สวย
ดาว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  ขออนุญาตไปชุบเจ้าของว่ะชุบได้ชุบได้
ได้ เอาพี่
หลวงพี่ชุบหลวงพี่ชุบเลยเอา
บ่ได้บ่ได้มันเพื่อนมาเลยเพื่อนมาเลย
Double kill.
แต่มันอยู่ข้างใน
เอาเด้อว่าจะตรงเก็บของพญาดุลบ่เก็บหรอก
เก็บรถ
เอารถเอารถเอาของเขาจะรถ
เดี๋ยวมันอยู่ฟังตรงข้ามฟังตรงข้ามเห็นเนาะ
เก็บเงินดูสิ
ข้างบนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เก็บไหนกันเนี่ย
บนหลังคาเปล่าอยู่บนหลังคาเปล่า
โอ้หลังคาหลังคาหลังคา หลังคาหลังคาหลังคาตัวหนึ่ง
หลังคา
นาวมูบ่นี่มันสามันสามันเอิญน่ะ
โอ้ แน่มันอยู่หลังคาอีกตัวนึงคือว่าดาว
ยังมีอีกอยู่
เขามีสองร้อยพวกเด็กมีเหรียญอีกปะ เอาสองร้อย
ค่อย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 
เอ ดับเบิลยู สองตัวข้างบน
ไปไปชุบ ชุบว่างก็ได้ไหมชุบเดี๋ยวเขาไปเล่นดักวงอะไรนะไอ้ว่าขันมันเขาวงยากปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาวงอะไรเดี๋ยวเขาวงไปเลย
แม่นแม่น จะลงเอาศพเก่าแล้วเขาเขาวงก็ได้เขาว่า
โลซบเก่าอะไรนะพญาดุลจะโลซบเก่าอะไรท่านไหนซบเก่าจะบ่บ่ได้ไปเก็บไปนี่
มา อ่าเดี๋ยวเขาลง
เขาไปดักวงเอามันก็ได้ยังไงก็ต้องแลนเขายี่สิบสองตัวเลยเล่นแบบใจเย็นแบบดิจิตอลฮะ มีตัวอยู่
ห้อยติดเลยนะเมา
อยู่ไหน
มีห้อยตีนห้อยตีน
เอาอยู่ดิ
มีตัวลงไหม เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วอีกตัวหนึ่ง
อยู่หน้าพยดุล ดาวดาว
Triple kill.
ตัวลูกไม้ตายว่ะ
เก็บของแล้วพยดุล
ไม่มีอย่าง
สองหนึ่งศูนย์หลังหลังโกบกหลังโกบกสองหนึ่งศูนย์
พบศัตรูแล้ว
มาแล้วมันเข้ามาแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ลงไหม
รถพังรถพัง หลังมาหลังมา
แต่ว่าแดงดาว เออมุมนี้เขาได้เปรียบมุมนี้เขาได้เปรียบ
ข้างบนบนบนฟ้าบนฟ้าบนบนฟ้าเด้อ
มันยังดาวอยู่นะบักเนี่ย
ข้างหลังบ่ได้บอกข้างหลังก็จะได้เขาไล่หลาย
Quadra kill.
ดาวบนข้างหลัง
ใต้ตีนเขาดิบ่สูว่ามันเป็นห้อยตีนเนาะเมื่อกี้
นี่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 ไอ้บ่อไอ้บ่อนั่นนั่น
สวย
แตกแตกเลยแตกเลย
เป็นห้อยตีนไหมเป็นห้อยตีนมันอยู่ใต้ตีนป่ะ
แต่ตีนเฮา ใต้บ้าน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 
เอาแมงเราเปียง
Dominated.
ให้เราชุบกันนะ
ดีต่อไปครับดีต่อไป สูบซาซาสูบ บารมีหลวงพี่ทอง ได้แสดงอิทธิฤทธิ์อีกครั้ง
ฮ่าฮ่าฮ่าพูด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  ไอ้บ่ โอ้โห นี่กูเจ็บหนีแม่แต่
อยู่หนาเฮาสิบห้าสิบห้า
มันดีดแล้วมันดีดไปแล้ว ดีดไปแล้ว
โอ้โหยิ่งเจ็บว่ะ
บนบ้านดาวนึงบนบ้านดาวนึงมองนี่
พบศัตรูแล้ว
ดีคือไปเทือกบ้านหลังอ้ายมากก็ได้เอ๊ะมันดาวนึงบางนาระเบียง
เดี๋ยวตีมันทุ่มเลย
Unstoppable.
เก้าตัวเลยถูเทือกฟ้าต้องมีอีกเทือกฟ้าสองสามตัวเลย
โอ้มันอยู่ทางฝ่าวะ
ดาวสามนึงฟ้าอีฮอนี่
สาวสามเลยบ่
แมนมันจงอยู่แถวตู้ชุบไปละสัว
Rampage. Killing spree.
ถึงก็ถึงก็
ตัวชุบได้วะนี่ห้อยตีนไม่ห้อยตีนนี่
ตู้ชุบ อ๋อนี่นี่นะในมังท้องตู้ชุบสองแปดหาสองแปดหาโคกบกโคกบกดิ
นั่นอีกครับ
Killing spree.
มา เออก็เล็บขบโผล่ทำไมล่ะ
Killing spree.
ยายายาบักปอบยา ใจเย็นๆเหลือตัวเดียวเขาก็ต้องตึงไว้คือกัน เรายังไม่ประมาทเรายังไม่
ไปตรงนั้น
อ๋อ
ประมาท
พบศัตรูแล้ว
มีมีโดดมามีโดดมา มีอะ ตัวเดียวเขาก็บ๊อบมาตัวเดียวก็บ๊อบประมาท มาอะไรสิเกมเขาเทอร์โตแบบตึง
ผมบ้านปัจจุบันนั่งนี่แท้ ผมมาปัจจุบันนั่งนี่นี่
พบศัตรูแล้ว
เออบ้านนั่งนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปมีหอยตีนบ่ มีบ่
มันนั่งอยู่หรือเปล่าใจเย็น
มีวะล่ะ บ่เงียบไปได้ล่ะ
อยู่ข้างบนนี่แหละ
เดี๋ยวล้อวงเรื่อยๆมันก็มาดอกวงบีบไปแล้ว หรือว่ามันอยู่บ้านน้อยนี่ก็ได้เด้ มันอะไรอยู่โดดซักหนาวเลยก็ได้นะสู
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
นอนนอนอยู่นอนอยู่ข้างบนบ่
จากว่าหลังคามีวะหลังคา
บ่มี บ่มี
เออมันอยู่น้ำมันนี่แหละกบไปกบไม่แหละ ว่าอยู่บ้านหลังนี้บ่สูบ้านหลังแรกเขานี่ บ่เห็นว่ะ เฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยห้อย
เดี๋ยว
นี่แหละ
ตีนขึ้นแล้ว
ไม่เอาตีนไม่เอาตีน
อยู่บ้าน
ไม่เอาตีนไม่เอาตีน
นี่เดียวน้ำดูเมกอีกเดียว แอ๊ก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 
โอ้ยมันเขียดยังวะ
นี่มันจะ บอกนี่บ่
Yes sir บารมีหลวงพี่ทองได้แสดงอิทธิฤทธิ์อีกครั้ง <laughs> ว้าว
อ่า
ดาเมจสองร้อย
เอ้ยขันบ่ได้หลวงพี่เข้ามาเนี่ยเมื่อกี้สถานการณ์เปลี่ยนไปย้อนแบบเราเล่นของไงเนี่ยแบบเนี้ย โอ้หลวงพี่ทองแล้วก็ตึงนะ ค่าขนาดมาอีกแล้วหลวงพี่ทองภาคสองแล้วเนี่ย